สวัสดีครับ ผมหมอเจตนะครับ ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการตรวจร่างกายคนไข้บนถนนอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อให้รู้ว่าอุบัติเหตุนั้นน่ะมีอะไรที่สำคัญ ที่เรามีตัวย่อว่า DCAP B T L S DCAP B T L S คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นกู้ชีพอันนี้ผมให้เล่าดูว่ารูปที่ผมวาดนะครับ ถ้าเราเป็นกู้ชีพอะครับ เราไปเจอคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนตอนที่ฝนตกเป็นต้นเนี่ย แล้วก็แบบการจราจรคับคั่งเนี่ยเราไปกั้นสถานที่ให้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไปเจอคนไข้ใช่ไหมเราเริ่มตรวจร่างกาย ถามว่าอะไรการตรวจร่างกายที่เร็วนะครับ อย่างรวดเร็วเนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่า DCAP B T L S แต่ว่าในรูปภาพนี้มันเป็นรูปที่ผมวาดมาจากเคสที่ปั๊มหัวใจนะครับ ในเคสนี้จะเห็นว่าคนไข้อุบัติเหตุมี อกทรวงอกด้านซ้ายยุบไปแล้วครับ แล้วก็มีการเจาะปอดจริงเคสนี้มีภาวะที่เรียกว่า tension pneumothorax นะ หรือว่าเยื่อหุ้มปอดรั่วแบบร้ายแรงครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้คุยต่อไปนะ ก็มีการปั๊มหัวใจ เอาเป็นว่าไม่ได้ลึกถึงขนาดนี้หรอกครับ จะให้ดูว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นกู้ชีพอะวิธีการตรวจคนไข้อย่างรวดเร็วบนถนนเนี่ยคืออะไรนะ สิ่งที่เรียกว่า DCAP B T L S มาดูตัวย่อนะครับ D ตัวแรกก็คือคำว่า deformity ครับ ผมมีรูปมาให้ดูครับ deformity deformity ครับคำว่า deform อะครับ deform ก็หมายถึงการที่มันผิดรูปร่างนะ เห็นไหม deform คำว่า form อะครับ เหมือนตอนที่เราไปกรอกไปสมัครใช่ไหม แล้วก็กรอกแบบฟอร์ม deform ก็คือ de คือเอาออก เอาสิ่งที่มันถูกต้องออกไปครับ deformity มันก็เป็นการหักของขาผิดรูปร่าง อย่างนี้ครับ ผมวาดขาให้ดู สมมติเราเป็นกู้ชีพเนี่ย เราไปเจอคนไข้นะ เราตรวจร่างกายหัวจดเท้าเนี่ยครับ อย่างรวดเร็ว เราเห็นว่าขาคนไข้ผิดรูปร่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวาดต่อไปนะ คือเคสเนี้ยมันผิดรูปร่างก็คือมีลักษณะของหัวเข่าที่มันหลุดนะครับ หัวเข่าหลุด หรือเรียกว่า knee dislocation หัวเข่ามันหลุดอะปกติกระดูกต้นขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่เป็นกระดูกหน้าแข้งนะ มันจะมีตรงหัวเข่าจะมีข้อต่อ แต่เคสนี้ครับมันหลุดอะเข้าไปข้างข้างหลังเนี้ย เขาเรียกว่าหลุดในภาษาอังกฤษเรียกว่า dislocate มันหลุด dislocation มันหลุดนะครับ ซึ่งเคสนี้เป็นภาวะที่มีก็ถือว่าเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุดไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปดึงกระดูกให้มันเข้าที่ช้าเนี่ย อาจจะทำให้เส้นเอ็น เส้นประสาท แล้วก็เรื่องของเส้นเลือดมันขาดตรงข้างหลังนะครับ ทำให้ขาเนี่ยอาจจะ ขาดเลือดไป อาจจะต้องตัดขาได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวาดรูปต่อไปนะครับ แต่ว่าเนี้ยให้ดูได้ก่อน D ตัวแรกก็คือคำว่า deformity ครับ การผิดรูปร่างของต่างๆ ก็ มันน่าจะมีปัญหาครับ อาจจะต้องดามกระดูก ต่อมา C ใช่ไหมครับ C ก็คือคำว่า contusion ครับ DCAP ใช่ไหม DCAP B T L S D C A P ตัวต่อมาก็คือคำว่า contusion ครับ contusion คำว่า contusion เนี่ยหมายถึงการช้ำอ่ะ การช้ำเป็นสีม่วงๆตรงหัวเนี่ยครับ เราก็ตรวจร่างกาย อ๋อ เห็นเนี่ย ตรงศีรษะมีลักษณะเป็น รอยช้ำสีม่วงนะครับ เป็นรอยฟกช้ำ ถามว่าเอ๊ะแล้วการที่เราตรวจ DCAP-BTLS-TIC นะครับมันมีประโยชน์อะไรนะ คือมันจะได้คือถ้าเราเห็นผิดปกติเนี่ยเราต้องคิดไปถึงสิ่งที่อยู่ข้างในครับ อย่างเงี้ยถ้าเราเห็นรอยฟกช้ำเนี่ยเราไม่ได้แบบเอ๊ะมันก็เป็นสีม่วงเนี่ยเราเห็นในข้างในว่ามันมีอะไรข้างในนะก็คือมีเรื่องของเนี่ยอาจจะต้องมีการกระทบกระแทกที่สมองใช่ไหมคนไข้มีรอยช้ำที่ศีรษะแปลว่าหัวเขาต้องกระแทกกับพื้นนะคือถ้ามันสมองก็คงแบบอาจจะมีปัญหาด้วยคนไข้ก็อาจจะหมดสติจำเหตุการณ์ไม่ได้ไปชั่วขณะแล้วก็เดี๋ยวผมจะวาดรูปต่อไปนะครับมีเรื่องเล่าผมเล่าให้ฟังเคสแบบนี้ครับมีรอยช้ำที่ศีรษะที่ทัดดอกไม้แล้วก็มีแผลเย็บสุดท้ายคนไข้ก็มาเย็บแผลที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยแต่ว่าคนไข้ก็คุณหมอก็จะแนะนำให้คนไข้นอนโรงพยาบาลแต่คนไข้ก็ไม่ยอมนอนนะครับเพราะว่าอาจจะเมาสุราเนี่ยสุดท้ายก็กลับบ้านไปผ่านไปหกชั่วโมงคนไข้ก็หัวใจหยุดเต้นครับหยุดหายใจปั๊มหัวใจมาเกิดขึ้นจากอะไรนะมีเลือดออกในสมองตามมาได้ครับก็คือมันจะมีโรคนึงที่เรียกว่า epidural hematoma คือเลือดออกที่อยู่เหนือเยื่อหุ้มสมองอ่ะมันจะเป็นก้อนที่เหมือน เหมือนลูกมะนาวเดี๋ยวผมจะวาดถัดไปนะครับก็คือเนี่ย ก็คือในวันแรกๆเนี่ยตอนที่มาเนี่ยยังไม่มีเลือดออกในในเยื่อในในสมองนะครับก็คือแต่พอต่อมาเลือดมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็กลายเป็นก้อน อันนี้จะเห็นว่าถ้าเราตรวจร่างกายเนี่ยเราเห็นนี่รอยฟกช้ำที่ศีรษะเราก็ไม่ได้แบบแค่บันทึกนะบันทึกว่ามันเป็นรอยฟกช้ำที่ศีรษะเราเห็นไปถึงข้างในแล้วเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะเกิดเลือดออกในสมองตามมาก็ได้นะเราถามประวัติคนไข้ว่าเฮ้ยคุณสลบไหมจำเหตุการณ์ได้ไหมทีเนี้ยการถามคำว่าสลบต้องระวังนะครับเพราะว่าถามว่าคนไข้ที่สลบอ่ะเขาถ้าเราไปถามเขาว่าเนี่ยคุณคุณสลบไปไหมเขาก็ไม่สลบหรอกครับเพราะว่าคนที่สลบย่อมจำไม่ได้ว่าตัวเองสลบจริงไหมครับเราจะต้องถามอย่างอื่นถามว่าแบบอืม ไหนเล่าให้ฟังซิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่คุณจำได้คืออะไรถ้าเขาบอกว่าเอ๊ะแบบผมเมียผมใช้ให้ไปซื้อของที่เซเว่นแล้วก็แบบขับรถมอเตอร์ไซค์สักพักหนึ่งผ่านสี่แยกแล้วก็วูบผมจำอะไรไม่ได้เห็นไหมมันก็มีคำว่าเอ๊ะผมวูบผมจำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าเราไปถามเขาว่าคุณหมดสติไหมเขาก็ตอบเขาไม่หมดสติครับเพราะว่ามันแป๊บเดียวไงพอเราได้คำว่าเอ๊ะวูบอย่างเงี้ยอันนี้เราก็สงสัยนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งครับมีกู้ชีพถามผมถามว่าคนไข้เนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นแล้วปรากฏว่าพอผ่านไปคนไข้ก็ไม่ยอมนอนโรงพยาบาลไม่ยอมมาขึ้นรถพยาบาลเนี่ยพอผ่านไปหกชั่วโมงคนไข้ก็ต้องไปผ่าสมองเนื่องจากมีเลือดออกในสมองเขาก็สงสัยว่า ทำไมนะผมก็ถามว่าแล้วตอนนั้นถามเขาหรือเปล่าล่ะหมดสติไหมคนไข้ก็บอกว่าไม่ไม่ได้หมดสติหรอกครับแต่ทีเนี้ยผมว่ามันไม่ต้องต้องมีอะไรอะครับคนเรามันไม่น่าจะมีอะไรแต่เห็นแบบแผลฟกช้ำอะแต่แบบอยู่ดีหกชั่วโมงเลือดออกในสมองได้ไงถามไปถามมาเขาบอกว่าคนไข้บอกว่าคนไข้บนรถพยาบาลเขาถามว่าเออผมอยู่ไหนเขาถามผมอยู่ไหนถามตลอดเวลาผมอยู่ไหนผมอยู่ที่ไหนผมบอกเนี่ยแหละอาจจะเป็นภาวะที่เรียกว่าสับสนนะคนเราปกติย่อมต้องรู้ใช่ไหมครับว่าเราอยู่ที่ไหนการที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแปลว่าเรากำลัง สับสนนะเป็นได้อันนี้นะครับ อ่าพูดถึงไหนแล้วเนี่ย DCAP นะ D ตัวแรกคือ deformity ครับ ตัว C ถัดมาก็คือ contusion ใช่ไหมแล้วก็ A ครับ มองให้ทะลุไปถึงข้างในนะครับ ไม่ได้มองแค่แผลนะ มองไปถึงสมองนะครับว่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงนะ ต่อมาคำว่า abrasion นะครับ abrasion แปลว่าแผลถลอกอ่ะเหมือนโดนแมวข่วนเนี่ยผมวาดรูปข่วนแผลถลอก รูปนี้ก็เหมือนกันผมพยายามจะชี้เห็นว่าคือเราไม่ใช่จะท่องได้ DCAP BTLS TIC ก็จบเก่งอย่างเงี้ยไม่นะครับ เราต้องดูไปถึงข้างในว่ามันคืออะไรนะ อย่างเคสนี้ก็คือเป็นแผลถลอกมันเกิดขึ้นตรงหน้าผากครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีเลือดออกในสมองหรือเปล่านะ มันมีการกระแทกอย่างเงี้ยที่ศีรษะเนี่ยต้องสังเกตอาการทางสมองด้วยนะครับ แต่ว่าประเด็นวันนี้ที่คุยคือ abrasion แปลว่าแผลถลอกแปลว่ามันตื้นระดับผิวบนๆนะตื้นๆนะครับ มาดูเรื่องของผิวดีกว่าครับทีนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับ DCAP BTLS นะครับ เป็นการเรียนคำศัพท์ DCAP ตัว D แรกคือ deformity ใช่ไหมการผิดรูปร่าง ต่อมาก็ C คือคำว่า contusion ครับ คือแผลฟกช้ำนะ แล้วก็ D A ใช่ไหม abrasion ครับ ดูคำอื่นบ้าง เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คำนี้เรียกว่า amputation คำว่า amputation แปลว่าขาดอะนิ้วขาดเนี่ย อย่างเงี้ยนิ้วอะไรนะ โป้งชี้กลาง นิ้วกลางขาดไปเลยครับ เขาเรียกว่า amputate ก็เป็น finger amputation ก็คือนิ้วมันขาดไปเลยอะ finger คือนิ้วนะครับ มาดูคำศัพท์คำอื่นดีกว่าครับอันนี้ abrasion ผมให้ดูรูป abrasion abrasion คือแผลถลอกไง มันตื้นนะครับ มันแค่นี้นี่ผมวาดรูปชั้นของผิวหนังนะครับ ก็เป็นมันก็จะมีหนังหนังหนังกำพร้าเนี่ย หนังแท้ แล้วก็ส่วนของไขมันพวกนี้ครับ จะเห็นว่าแผลถลอกมันตื้นเนี่ยเหมือนโดนแมวข่วนอ่ะ มันก็โดนแค่แบบผิวหนังกำพร้ากับหนังชั้นบนเล็กๆ นิดเดียวครับ เป็นรอยถลอกเขาเรียกว่า abrasion ต่อมาอีกคำนึงนะครับ คือคำว่า avulsion avulsion คือเหมือนตักไอติมเอาออกไปเลย avulsion นะครับ ดูตรงรูปนี้นะ เป็น flap อะ flap หมายถึงส่วนที่มันเหมือนบานเกล็ดนะครับ เหมือนเปิดออกเนี่ย ก็คือปกติผิวมันปิดตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันมีอุบัติเหตุฟึบเนี่ยผิวมันร่อนมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า abrasion ก็คือมันมันร่อนเป็นแผ่นๆเนี่ยมันเว้าไปเอาเว้า avulsion นะ avulsion นะไม่ใช่ abrasion เมื่อกี้ผมพูด abrasion ไหม abrasion ว่าแผลถลอกครับ ถ้า avulsion ก็คือหลุดออกไปหลุดมาเป็นเหมือนเหมือนตักดินหลุดออกไปเลยครับ แต่ส่วนที่มันยังติดอยู่เนี่ย ส่วนเนี้ยที่มันเปิดออกมาเนี่ยฝามันเขาเรียกว่า flap flap คือเหมือนส่วนที่มันเป็นฝาออกมา นี่คือคำศัพท์ว่า avulsion นะครับ ต่อมาอีกคำหนึ่งอ่าอันนี้ไม่ละครับ เราจะไป DCAP BTLS D ก็คือ deformity ใช่ไหมครับ D แล้วก็ C คือ contusion แล้วก็ A คือ abrasion เนี่ยแล้วก็ <laughs> Abrasion P ใช่ไหม P ก็คือนี่แหละครับ penetrate penetrating perforation แล้วก็ puncture ครับคำพวกนี้ก็มีความหมายถึงทิ่มเหมือนกันนะครับ penetrate perforate จะต่างกันนิดหน่อยที่ว่าแบบเออถ้า perforate ก็คือแทงทะลุไปหมดเลยครับทะลุไปทั้งลูกตาไปถึงข้างหลังเนี่ยก็คือทะลุครับหรือว่ากระสุนปืนยิงปึ้งทะลุหน้าอกไปอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่า เรียกว่าเออ perforate นะ penetrate ก็คือแทงอ่ะมันเป็นการแทงประเภทหนึ่งอะครับ puncture ก็แทงเหมือนกันอย่างรูปนี้เป็นรูปตะปูไงผมเคยเจอคนไข้ที่เขา ใช้เครื่องยิงตะปูอ่ะยิงปึ้งมันกระแทกเข้าลูกตาก็มีนะครับกระแทกตา การปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำไงนะครับดึงออกไหมไม่นะครับแล้วก็ต้องหาอะไรมาครอบนะก็หาถ้วยถ้วยกระดาษมาครอบเพื่อให้มันอยู่นิ่งนะครับแล้วก็มาที่โรงพยาบาลอันนี้ก็ต้องผ่าตัดนะมันทะลุเข้าไปนะครับเป็น open open globe คือทะลุตาแตกอะครับ อ่าต่อมาก็คือคำว่า B ใช่ไหมนี่เรากำลังคุยเรื่องอะไรนะคุยเรื่อง DCAP B T L S ใช่ไหม D C A P D ก็คือ deformity นะการผิดรูปร่าง D แล้วก็ C ใช่ไหมครับ contusion A คือ abrasion คือแผลถลอกแล้วก็ P นะ penetrate เมื่อกี้ไงการโดนแทงในพวกนี้การแทงวัตถุวัตถุที่แทงอย่าไปดึงออกนะครับก็ให้ถ้ามันแบบมีดแทงหน้าอกแทงท้องก็อย่าไปดึงออกนะก็คือทำให้มันอยู่นิ่งๆนะครับอย่าไปดึงมันนะ แล้วก็นี่คือคำว่า burn นะ B ก็คือ burn แผลไฟไหม้ครับแผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวกอ่ะมันทำให้ เราเป็นสิ่งที่เราต้องตรวจไงนี่ผมให้ดูนะเราคิดว่ารูปนี้ครับ B คือ burn นะถ้าเกิดว่าอีกคำหนึ่งนะคำว่า scald S C A L D scald scald แปลว่าน้ำร้อนลวกครับมันก็เป็นตระกูลไหม้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะไหม้ยังไงก็น้ำร้อนลวกก็ถือเป็นแผลไฟไหม้ประเภทหนึ่งนะครับแต่ว่าเกิดจากน้ำที่มันร้อนนะอย่างรูปนี้ครับ เออกู้ชีพคิดว่ามันมีอะไรไหมถ้าเกิดว่าเราไปรับเด็กก็ได้หรือว่าคนไข้มาที่ห้องฉุกเฉินหรือมาโรงพยาบาลชุมชนของเรานะครับเราเห็นเด็กแบบเนี้ยเราคิดถึงอะไร ทำแผลแล้วให้กลับบ้านใช่ไหมก็คงไม่นะมันดูประหลาดเกินนะครับทำให้คนไข้มีแผลอะไรแปลกๆอย่างนี้นะอันนี้อาจจะเกิดจากที่เรียกว่าโดนทำร้ายนะเขาเรียกว่า child abuse ใช่ไหมคำว่า child ว่าเด็ก abuse คือการทำร้ายอ่ะทำให้ผิดวิธีอ่ะ abuse ดูแผลนี่ครับเห็นไหมมันเกิดจากการจุ่มอ่ะเอาเด็กอาจจะโมโหเอาเด็กจุ่มลงไปในอ่างอ่างน้ำที่ร้อนๆนะครับเห็นแผลไหมแผลอยู่ในแนวนี้ครับก็คือส่วนที่เหนือต่อท้องไปเนี่ยไม่มีรอยน้ำร้อนลวกเลยแต่ว่าส่วนเนี้ยเห็นก้นไหมครับก้นของเด็กอ่ะอยู่ในน้ำขาอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเห็นแผลที่เท้าที่ก้นเนี่ย นี่เห็นไหมครับแล้วก็ตอนที่จับนั่งอ่ะเด็กต้องงอเข่าไงเด็กงอเข่าอยู่แล้วครับมันร้อนไงตรงส่วนก้นพวกนี้ครับก้นมันอาจจะไม่ไม่โดนน้ำร้อนอ่ะแล้วก็ส่วนขาหนีบเนี่ยส่วนข้อพับขาเนี่ยปกติเวลาที่นั่งไงขาข้อพับมันพับอะครับพอมันพับอย่างเงี้ยส่วนที่อยู่ข้างในมันก็จะไม่โดนน้ำไงมันก็เลยทำให้มันไม่ไหม้อะครับเราก็จะเห็นแผลแบบข้ามข้ามขั้นปกติถ้าเวลาน้ำร้อนลวกมันไม่ได้ข้ามใช่ไหมมันก็ลวกไปทั้งขาครับทีเนี้ย เท้าโดนตรงข้อพับไม่โดนก้นไม่โดนอะไรเงี้ยตรง ขาหนีบไม่โดน มันดูแปลกๆอะครับ อันนี้มันมีการข้ามของของขั้นนะซึ่งซึ่งตรงที่ไม่โดนน้ำร้อนลวกก็เป็นตอนที่เด็กเด็กงอขาหรือเป็นส่วนข้อพับพอดี อันนี้ให้คิดถึงว่าอาจจะเป็น child abuse นะ เป็นการทำร้ายอ่ะผมเคยเจอเป็นเป็นรอยครับ รอยเหมือนมันคือรอยเตารีดอะครับคือไม่ปกตินะคือแบบ เด็กโดนเตารีดอย่างเงี้ยคือแบบหูมาเป็นแถบอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะโดนทำร้ายนะ ซึ่งเราก็ต้องดู มาถึงห้องฉุกเฉินต้องดูครับว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กนะเป็นพ่อแม่หรือเปล่าเนี่ยครับเราอาจจะแบบถ้าเราไม่สนใจก็ปล่อยเด็กกลับบ้านไปอย่างเงี้ยแล้วก็หลายครั้งที่กลับมาเด็กก็อยู่ ไอ ซี ยู ผมเคยเจอนะครับ ก็อย่างนี้แหละก็โดนทำร้ายอ่ะมีรอยเตารีดนะครับแต่ปรากฏว่า มาห้องฉุกเฉินก็อาจจะไม่ได้คิดถึงอ่ะก็ทำแผล ให้กลับบ้านไปเงี้ยพอมาเจออีกทีนึงนู่นอยู่ ไอ ซี ยู แล้วครับเด็กโดนเขย่า shaken baby เวลาโมโหเขย่าเนี่ยสมองมันกระแทกครับเด็กก็มีเลือดออกในสมองตามมาได้ คือถ้าเราย้อนกลับไปตอนนั้นเราเราใส่ใจนิดนึงนะครับว่าแบบอืมนี่ดูแปลกๆนะเดี๋ยวแผลแบบนี้นะเราจะคุยถึงผู้เลี้ยงดูใครเป็นคนเลี้ยงครับอยู่กับพ่อแม่หรือว่าอยู่กับคนที่เลี้ยงดูเนี่ยทำไมถึงมีบาดแผลไหม้แปลกๆเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกับหน่วยงานเพื่อช่วยเหลือเด็กนะถ้าละเลยไปสุดท้ายเด็กก็อาจจะพิการหรือเสียชีวิตได้นะครับ B ครับ burn ครับแผลไฟไหม้อ่า อันนี้ครับนี่เป็นเคสเป็นพักครึ่งเวลาครับถ้าไปเจอคนไข้แบบนี้ทำไงนะคนไข้ที่อุบัติเหตุแล้วนอนคว่ำหน้าครับ เหตุนอนคว่ำหน้านะแล้วก็สถานการณ์ปลอดภัยนะครับแล้วก็หาวิธีที่จะ จับเขาหงายนะก็ต้องทำคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีคนเข้าไปช่วยนะทีนี้ก็มีที่ผมได้ยินมาคืออย่างเงี้ยคนไข้นอนคว่ำหน้าปรากฏว่าขาผิดรูปร่างสิ่งที่ทำอย่างแรกก็คือที่ที่เห็นนะครับก็คือไปดามขาก่อนจริงๆแล้วเนี่ยการที่ดูแลคนไข้อุบัติเหตุมันมีลำดับนะครับมันมีลำดับของมันนะมีลำดับ X A B C D การที่ดามกระดูกขาเนี่ยไว้ที่หลังนะครับ ยังไม่คุยในวันนี้นะครับหรือว่าอนาคตน่าจะได้คุยกันว่าวิธีการที่จะ เข้าไปดูแลคนไข้อุบัติเหตุเนี่ยการไปพลิกตัวตะแคงมีเทคนิคยังไงบ้างวันนี้เรามาเรียนเรื่องของ DCAP-BTLS ก่อนอันนี้เป็นน้ำจิ้มครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้คุยแล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสไปห้องฉุกเฉินต้องรู้สัญจรก็จะมีแบบกิจกรรมที่ที่อาจารย์กู้ชีพอ่ะอาจารย์ อี เอ็ม ที อาจารย์พาราเมดิกเขามาสอนเรื่องของการพลิกตะแคงตัวมันมีเทคนิคนะครับเราพลิกคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวกระดูกคอคนไข้หัก เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ <laughs> เราถึงไหนเนี่ยอ๋อ B ครับยัง B อยู่เลยครับ B B คือ burn นะครับแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันทีนี้การประเมินนะครับบางทีเราอาจจะต้องประเมินนะว่าแผลไฟไหม้เท่าไหร่ถามว่าประเมินทำไมจะได้ดูว่าใครเร่งด่วนนะครับคือถ้าเกิดไหม้อย่างเงี้ยเวลาโทรบอกคุณหมอคุณหมอครับแผลไฟไหม้รายงานเคสไหม้แค่ไหนเนี่ยไหม้เยอะเลยไหม้นิดเดียวไหม้มากๆไหม้ยังไงอะต้องมีตัวเลขที่แน่นอนนะเขาก็ใช้หลักที่เรียกว่า rule of nine ก็คือกฎของเลขเก้า เขาจะแบ่งคนไข้เป็นส่วนๆนะครับแบ่งตรงส่วนๆนะจะเห็นไหมครับว่าศีรษะทั้งหัวเนี่ยในผู้ใหญ่นะคือเก้าคะแนนก็มีพื้นที่ผิวมันคือเก้าอะครับแล้วก็ตรง หน้าอกกับท้องเนี่ยจริงๆแล้วเขาแบ่งนะมันคือสิบแปดนะครับแต่ว่าเขาแบ่งว่าหน้าอกส่วนบนเนี่ยก็คือเก้าส่วนหน้าอกส่วนล่างตรงไอ้ไม่ใช่หน้าอกส่วนล่างส่วนท้องเนี่ยมันก็คือเก้าไงหน้าอกส่วนบนก็เก้าส่วนล่างท้องเนี่ยคือเก้ารวมกันเนี่ยทั้งหน้าแผ่นหน้าของหน้าอกเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกสิบแปดนะข้างหลังนะครับหลังส่วนบนคือเก้านะหลังส่วนล่างที่มีก้นก็คือเก้าแต่ว่าถ้าดูทั้งหมดเนี่ยก็คือสิบแปดเนี่ยสิบแปดก็มันก็เป็นเป็นกฎของเลขเก้าอยู่ดีครับใช่ไหมเก้า สอง สิบแปด นี่แขนละครับแขนทั้งแขนเนี่ยครับทั้งแขนเนี่ยเราให้ที่ที่เก้านะแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยให้ สี่จุดห้า ข้างหลังก็ สี่จุดห้า ทีนี้ขาทั้งขาเนี่ยครับก็คือด้านหน้าเนี่ยให้เก้าด้านหลังให้เก้าจริงขามันคือสิบแปดนะเออทีนี้เอาง่ายกัน rule of nine คืออะไรฟังแล้วอาจจะงงนะจำไม่ได้ต้องพยายามจำนะครับกับผมจะจำได้ก็สักพักแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจำนะครับเพราะว่าในในรถพยาบาลจะมีมีแบบประเมินใช่ไหมเวลาที่ที่ส่งส่งต่อคนไข้ก็จะมีให้กรอกว่าคนไข้เป็นยังไงเหตุการณ์อะไรออกจากรถกี่โมงถึงที่ที่หมายกี่โมงครับแล้วก็จะมีใบเนี้ยมีตุ๊กตาเนี้ยเพราะว่าบางทีมันก็จำไม่ได้หรอกครับมัน มันจำไม่ได้อะครับ ศีรษะทั้งหมดเนี่ยครับคือเก้าไงมาดูกฎของเลขเก้านะศีรษะทั้งหมดคือเก้าแล้วก็เนี่ยครับลำตัวทั้งหมดนะครับทางลำตัวด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยคือสิบแปดเนี่ยเก้า สอง สิบแปดลำตัวด้านหลังทั้งหมดก็คือเก้า สอง สิบแปดนะครับและแขนทั้งแขนนี่คือเก้าครับอีกข้างก็คือเก้าไงซึ่งแบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังขาทั้งหมดเนี่ยคือสิบแปดนะครับด้านหน้าเก้าด้านหลังก็คือเก้าแต่ว่าถ้าเป็นอวัยวะเพศก็เป็นหนึ่งพยายามจำนะครับแต่ผมว่าควรจะมีมีรูปภาพอะมีตุ๊กตาจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ดูมือนะครับทีนี้ก็มีคนบอกว่างั้นเราใช้หลักการฝ่ามือไหมฝ่ามือก็ได้นะครับก็ได้นะครับจริงๆฝ่ามือเราใช้ทั้งมือนะทั้งมือแต่ถ้าเราใช้แค่ตรงแถวฝ่ามือเฉยๆเนี่ยก็จะแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทั้งมือเลยคือคือคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยมือใครนะ มือคนไข้นะครับไม่เอามือเรานะบางทีเรามือใหญ่มือใหญ่เราใช้มือคนไข้อะว่าเนี่ยเออแบบประมาณมือของเขาเนี่ยประมาณกี่กี่กี่เอ่อกี่พื้นที่ผิวอะใช้มือคนไข้นะครับอันนี้ก็เป็น rule of nine นะครับให้รู้ไว้ว่ากู้ชีพต้องรู้ว่าเอ๊ะมันมีการประเมินแบบนี้นะ rule of nine แล้วก็ถ้าเราจำไม่ได้ก็ เปิดหรือรูปภาพดูครับแล้วก็ระบายว่าเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าเวลารายงานคุณหมอครับบางทีคุณหมอถามว่าไหม้แค่ไหน ไหม้มากๆเลยไหม้แค่ไหนล่ะคนเนี้ยคนกอไก่ไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอไข่ไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอควายไหม้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับมันบอกได้นะเพราะว่าอย่างเช่นคนไข้ที่แผลไฟไหม้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วร่างกายโอกาสรอดชีวิตก็น้อยนะแต่ว่าถ้าไหม้แบบเราก็จัดจัดได้ไงว่าคนไหนเร่งด่วนกว่ากันนะถ้าเกิดคนไข้เป็น ไฟไหม้ในโรงงานเนี่ยอุบัติเหตุหมู่ครับเออคนนี้ไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนนี้ไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้ไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ควรจะช่วยคนที่ไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็คนที่ไหม้ ถัดลงมาก็เป็นลำดับถัดไปอันนี้ก็เห็นว่ามันช่วยในการเรื่องของ triage หรือว่าคัดแยกได้นะครับมีความสำคัญนะกู้ชีพต้องประเมินให้ได้นะครับ ทีนี้มันก็เป็นการประเมินคร่าวๆนะครับคร่าวๆจริง rule of nine เนี่ยเพราะว่าถ้าเรามาอยู่ในคนไข้มันจะเกี่ยวกับการให้สารน้ำด้วยให้น้ำเกลือถ้าเกิดว่าแผลไฟไหม้เนี่ยที่มีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ผิวมันเสียน้ำไง คือร่างกายคนเราเนี่ยมันมีเหงื่อออกไปใช่ไหมครับมีมีอยู่คลิปหนึ่งผมดูเขาเป็นคลิปที่แบบดูในในกล้องจุลทรรศน์เลยครับแล้วเขาก็เห็นว่าแบบเห็นไหมดูเหงื่อแล้วแบบเหงื่อมันผุดออกมา <laughs> ผุดมาจากต่อมเหงื่อแต่ผมก็เออนี่แหละเขานี่ถึงเป็นเรื่องของการทดแทนสารน้ำเวลาที่คนไข้ไฟไหม้นะคือถ้าผิวหนัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายสมมติว่าเนี้ย ทั้งขาขาสองข้างกันเนี่ยไฟไหม้ขาสองข้างนะเท่าไหร่แล้วครับสิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหกเอ่อมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไหม้ไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หน้าหลังหมดเลยเนี่ยครับคนไข้ก็จะเสียน้ำเยอะนะเพราะว่าผิวหนังคนเรามันอุ้มน้ำไงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟไหม้เสร็จปุ๊บเนี่ยหนังมันร่อนไปเลยครับก็คือโอ้ไม่มีไม่มีต่อมเหงื่อหรืออะไรครับน้ำมันก็จะระเหยไปกับอากาศไปตามสิ่งแวดล้อมเนี่ยคนไข้ก็เสียน้ำเยอะนะเสียจากร่างกายปกติหลอดเลือดคนเรามันมีเลือดนะแล้วก็มีน้ำอ่ะถ้ามันระเหยไปหมดนะครับเหมือนเราไปตากแดดนะครับคนไข้ก็แต่ว่าคนไข้ไม่ได้ตากแดดไงอยู่ในรถพยาบาลนี่แหละแต่ว่าแผลไฟไหม้เขาก็เสียน้ำได้เสียจนช็อกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงแรกของคนไข้อุบัติเหตุที่เป็นแผลไฟไหม้ก็ตายจากสำลักควันบ้าง คือถ้าตายจากอวัยวะสุกก็คือตายแต่ถ้ามาโรงพยาบาลแล้วเขารอดชีวิตเนี้ยเหตุที่สองที่จะตายก็คือเรื่องของการการช็อกจากการเสียน้ำนั่นแหละดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแผลไฟไหม้ที่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีการให้ ให้น้ำเกลือทดแทนนะครับจะให้เป็น Ringer lactate หรือว่า ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อเป็น saline โซเดียมคลอไรด์ก็ค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ก็เลยมันมีความสำคัญไงถ้ากู้ชีพประเมินแบบโทรรายงานแพทย์ว่าเนี่ยอู้หมอครับคนไข้เนี่ยแผลไฟไหม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แปลว่าเราก็ต้องรีบเปิดน้ำเกลือใช่ไหมครับให้ในที่เกิดเหตุแต่เห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ rule of nine แต่ว่านี่ครับในเด็กนี่จะต่างกันนะ ในเด็กเนี่ยจะต่างกันครับผู้ใหญ่นี่ไงเห็นไหมก็อันนี้รูปนี้อาจจะง่ายกว่านะฮะเออก็คือมันเอาหน้าหลังเลยครับหน้าคือเก้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งทรวงอกท้องเนี่ยสิบแปดด้านหน้านะด้านหลังอีกสิบแปดนะครับแขนทั้งแขนคือเก้านะครับแล้วก็อวัยวะเพศคือหนึ่งขาทั้งขานี่คือสิบแปด ในเด็กจะต่างกันนิดนึงครับเด็กจะหัวใหญ่คือสัดส่วนของผิวหนังเด็กเนี่ยเอ่อรูปร่างเด็กหัวเด็กจะหัวโตไงเคยเห็นไหมเด็กจะน่ารักหัวโตครับตัวหัวให้มันใหญ่ไงดังนั้นเขาก็ให้หัวเด็กที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ผู้ใหญ่หัวอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับตรงหน้าอกกับท้องของเด็กเนี่ยก็คือสิบแปดเด็กก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นแขนทั้งแขนของเด็กเนี่ยเอา เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับเหมือนกันเลยส่วนขาเนี่ยต่างกันเพราะว่าขาเด็กจะสั้นกว่าขาเนี่ยเอาที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแผลไฟไหม้คือถ้าไหม้ทั้งขาเนี่ยก็จะประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเราใช้กฎของมือก็ได้นะมือนะมือใครนะครับมือเด็กครับเพราะว่าเพราะถ้าเป็นมือเราเนี่ยเราเป็นกู้ชีพมือปาไปทั้งมือมันก็เกินไงเราใช้มือเด็กเอามือเด็กนะครับทีนี้อันนี้เป็นการประเมินคร่าวๆนะส่วนแมวนี้ไม่ผมว่าเป็นทะลึ่งทะลึ่งเฉยๆแมว ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วในในเวลาที่คนไข้มา ไอ ซี ยู มาห้องฉุกเฉินเนี่ยเราเราเวลาที่ให้สารน้ำนะคำนวณสารน้ำว่าจะให้เท่าไหร่มันคำนวณจากจากลักษณะแผลไฟไหม้ไหม้ถ้าแผลไฟไหม้มากก็จะให้น้ำเกลือมากนะแผลไฟไหม้ปริมาณน้อยก็ให้น้ำเกลือน้อยน้อยกว่า ทีนี้มันจะในห้องฉุกเฉินไม่ได้ใช้นี้หรอกครับเราใช้สิ่งที่เรียกว่า Lund and Browder เดี๋ยวผมจะมีวาดรูปนะครับ Lund and Browder จะละเอียดมากในแผนที่เนี่ยเขาจะบอกแบบตรงนี้นะคอเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นต้นนะครับซึ่งละเอียดกว่าเยอะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีการใช้แอปพลิเคชันนะสแกนแล้วก็แบบบอกได้เลยว่าคนไข้มีแผลไฟไหม้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าในบริบทของกู้ชีพนอกโรงพยาบาลเราอาจจะไม่ทำขนาดนั้นนะคือเราคงไม่มีเวลาที่จะไปประเมินแบบประเมินของ Lund and Browder ให้จบบนถนนนะครับเราต้องช่วยคนชีวิตคนไข้ก่อนแต่ว่าการที่จะรายงานว่าไหม้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มีความสำคัญนะเนี่ย Rule of Nine ก็เป็นสิ่งที่ต้องจำให้ได้นะครับผม พูดถึงไหนแล้วครับเนี่ย ก็ยังเป็น B อยู่เลยครับแผลไฟไหม้ B B ต่อมาก็คือ burn ยังไม่จบครับแล้วแผลไฟไหม้มีกี่แบบนะครับจริงแล้วก็ก็แบ่งง่าย